เวลาใครดีด้วย อย่าเพิ่งเชื่อใจเขาเต็มร้อย สร้างกำแพงไว้บ้าง เพราะคุณอาจเจอคนเลวที่ปลอมตัวมาในรูปแบบมิตร ความใจดี ใจอ่อน ขี้สงสารและโลกสวยของคุณ คือช่องทางหากินของคนใจสกปรกที่พยายามหาประโยชน์จากความไว้เนื้อเชื่อใจ ระวังคนชั่วที่แฝงเข้ามาตีสนิท จริงๆ คนพวกนี้มีแผนอยู่แล้ว มันดูออก มันรู้ว่าคุณมีประโยชน์บางอย่างกับมัน ไม่ต้องกลัวน่าเกลียด ไม่ต้องกลัวเสียมารยาท ถ้าคุณจะสร้างกำแพงเพื่อปกป้องตัวเอง จะคบใครใช้เวลาค่อยๆดูค่อยๆศึกษานิสัย ขนาดบางคนรู้จักกันมานาน กว่าจะเห็นสันดานยังเกือบจะสายเกินไป ไม่เจอกับตัวไม่รู้ ไม่โดนด้วยตัวเองอาจไม่เข้าใจ มิตรแท้กับมิจฉาชีพต่างกันมากมิตรแท้ยิ่งคบนานยิ่งมีแต่ความเกรงใจ แต่มิจฉาชีพแค่เข้าใกล้ก็มีแต่สร้างความชิบหาย เตือนไว้ให้ระวัง